วรที่จะร้องหวน
Okay, let's go.
เอ้ามาสี่คน
อยู่ไหนเอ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 บีเหรอบีบีก็ได้ไปบีบีบีแล้วบี แล้วบีแล้ว
ระเบิด
สี่คนแล้ว อ้าว ของผมไม่ไม่ขึ้น จบแล้ว
โอ้ยอยู่ข้าง กล้องอ่ะกล้องช่วยหน่อย
ทำไมเสียงทุกคนเปลี่ยนไปวะ
ตัด ให้เข้าบีได้เข้าบีได้ ล้มล้มตัวหนึ่ง
เสียงกูกระตุกปะเนี่ย
ทีมมาล้มให้หน่อยทีมมาล้มให้ก่อน
หน้าเด้งว่ะ
บ้านบ้านบ้านมาบ้าน
บ้านเรา
Chain headshot.
สวยบ้านเราบ้านเราบ้านเรามาเข้าห้องห้องมา
เจ็บอ่ะโอ้โหอะไรวะ
จบแล้วเนี่ย
ลงคลิปหน่อย
อืม
หลุดแล้ว
นานๆลงไอ้สัสไม่ลงคลิปเลย
All right, let's move out.
กูลงกูยังไม่หลุดออกไปเลยนะแต่ของกูลงแล้วขึ้นอ่ะ
ผมไม่หลุด
กูบี
มันก็อยู่หน้าหน้านี่อะ หน้าห้องเฉย
ประตูหนึ่งประตู โดนกูอยู่อ่ะ
ๆนี่เดี๋ยวบ้านมาสองตัวบ้านมาสองตัว
ไอ้เหี้ยบ้านมาป่วยเหอะไม่บอกด้วย
บอกแล้ว
บอกแล้ว
เอาละ
เสื่อม
ไอ้เหี้ยเสื่อมว่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งแอดอัพแอดอันเหมือนอัพตรงกลางไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวกู
ไม่ตายแล้วน่ะ
ไปบีดีกว่าไปไปบีดีกว่าไป
เดี๋ยวกูเนียนบี
All right, let's move out.
กูเปิดที่ว่างก่อนเลยนะ
กูอยากให้
ใครวิ่งเลยเดี๋ยวกูปาระเบิด
มันจะลงอะไรวะตอนนี้มึงดูเด็ก
ไอ้เหี้ยไม่ใส่ระเบิดมาเหรอวะ
ขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
กูว่าปาระเบิดสุดพื้นที่เลย
อยู่บีตัวหนึ่งอยู่กลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่งบีตัวหนึ่ง
กูเจ็บกูเจ็บ
อุ้ยอุ้ยเมาส์ติดป่วยเหอะ
ระเบิดก็
สวยก้า
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเมาส์ติดไอ้สัตว์เอ้ยกูสา
ลูกหมด
เปิดสวยแล้วเฮียเบนซ์ตายทำไมเพื่อน
มุดมาแล้ว ไอ้เหี้ยไม่มันสุดมันสุดไอ้นี่ แล้ว
Okay, let's go.
มากูดักตบกลางให้
เดี๋ยววันหลังกูจะเอาเมาส์เมาส์มาเอง
รอระเบิดก่อนรอระเบิดก่อน มันจะมีขวาหนึ่งอ่ะ
โดนโดนโดน
ขวาเออ แม่งออกมาปาดกู กลางหนึ่งอ่ะไอเบียร์
หนึ่งกลางหนึ่ง
วางเลยฟิล์ม
เบียร์เข้าเลยเบียร์อ๋อ
กลางเจ็บกลางเจ็บมากมาก
อะไรกันวะ
ถ้าตบไปไปกูว้ามันยังไม่ตายเหรอ
เหี้ยกลางเจ็บ เอาไงวะ
ทำไมไม่ตึงพื้นที่กันวะไม่คุยกันวะ
เออ
Okay, let's go.
เออไม่เป็นกันเลย เดี๋ยวได้แล้ว
จกไม่แตกพี่เบียร์ แตกละ ต้องกระตกเลยเฮีย
สวยเลยหน้าเด้งมั้ง
เด้ง ตายเลย
เด้งเปล่าไม่รู้
บี
กู
นะ
ตัวหนึ่งบีมาตัวหนึ่ง บีกับกลางตัวหนึ่งลงเอดีกว่าวะ
บีเจ็บแล้วตัวนึง
เอก็มี
เอน่าจะมีตัวเดียว
บีเลือดเหลือเก้าสิบอะประมาณ ตบตบกลางนี่ สองล็อกเลย
ไม่ตายไม่ตาย
เดินเดินไปก่อนเดินไปก่อนค่อยวาง
เบนเล่นอ่ะขนาดเดี๋ยวยิงไม่ได้แล้วจะเปิดให้
เออ
กูเล่นอาร์ไม่ได้ กูเดินช้า
Double kill. Triple kill.
เย
เฮ้ย
้
เอเคไอสัตว์ไม่ได้ถ่ายคลิปไอ้เหี้ย
กูถ่ายอยู่ไม่เป็นไร
แต่เหลือเรื่องพอดีเลย
เกลียดท่ากูอ่ะ
Okay, let's go.
ไม่หรอกถ้ากูยิงไม่โดนมันก็ไม่ตายหรอกไอ้สัส
วัดเอให้
เน็ตลงยิงไม่ตายเจ็บมาก
แม่งโดนอย่างเยอะเลย
ไม่รอไอ้สัส
กลางมี
ไม่วันไรสัตว์
โดนไหมโดนไหมมึงยิงโดนบ้างไหม
เหี้ยอะไรกัน โดนเลยเหี้ยอยู่มุมไหนเคาน์เตอร์นู่น
โอ้ยเหี้ยเจ็บกลางกลางตัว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 
กลางเคาน์เตอร์กลางเคาน์เตอร์
Double kill.
ตัวนึง
Headshot.
เฮ้ย
เย้สะบัดแตก
ตัวนี้อยู่บี
อ้อมบ้านเราเพื่อนกูสัญชาตญาณ
Chain headshot.
บานเรา
บอสแค่ไอ้เช่น
เย็ดเป้
เอฟแค่เอาเรื่องอะไรสัส
เฮ้ยเหี้ยสะบัดแตกยิงแตกเจ๊เจ๊
ไอ้เรื่องของจริงไอ้เหี้ย
All right, let's move out.
ไอ้เหี้ยของจริงฟุกไว้สัส
เห็นกูบอกมึงอย่าเปลี่ยนปืนไอ้สัตว์กูบอกมึงเล่นผิดดิ สัตว์เนี่ย
ทางได้เหรอ โอ้ยตัวหนึ่งยิงแล้ว
ไอ้ต้าไม่สบายเหรอ
กลางตัวหนึ่ง ใคร
มึงอะ
เออเดี๋ยว
กูว่าแล้วเสียงมันสะดุดยาไอ้สัตว์
นนท์มันโดนระเบิดกูมันยิงเม็ดเดียวอ่ะโดนอีกแล้วนนท์เม็ดเดียวแน่นอน
มันระบาดตั้งแต่ที่มันเล่นกับผมตั้งแต่เช้าวันนั้นอะ
ในห้องในห้องมีในห้องมี
อ่อนแอ
ตาย
สวย
ไม่เป็นไรน้องผมอ่ะก็เล่นอาร์คเป็น
นี่
คือเขาพูดมาไอ้สัส
มาอีกแล้วว่ะ
ตายจัด
จ่าเบียร์สองไอ้เหี้ย
แม่งแม่งคุยมันมันยิงได้สิบกว่าตัวน่ะมาคุยแม่งยัน
เออ
โดนกลางเจ็บไอ้เหี้ย กลางอยู่ขวามือพี่นนท์เจ็บมาก
ไอ้กลางไม่จะออกไอ้สัตว์
สะดุ้งเลยไอ้เหี้ย
สวย มีกลางหนึ่งไอ้เบียร์ แม่งเดินมานี่ แม่งลึกเนี่ย
เออแจ็ค แจ็ค
ใกล้ๆตัว
โอ้ยยิงไม่โดนเฮีย
ไอ้นี่ลั่นอยู่
มันอยู่ไหนเมื่อกี้
ไม่ตัวนึง ยังไงที่หลังกล้องลึกๆเออนั่นแหละ เพื่อนแล้วเพื่อนต้องเอา
ดึงดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาไปดึงเพื่อนมาเข้าเลย เอาระเบิด
มึงเชิงเหรอเชิงเหรอไอ้เหี้ย เชิงเหรอ
ไปดึงเพื่อนมาหมดแล้ว
เชิงเหรอ
เชิญ
เชิงเหรอไอ้สัตว์มาดิกูก็ไม่กลัวหรอก
เอไว้ป่ะเอไว้ป่ะ
เปิดบีไว้ได้นะว่า
เอาเลย
ไปเปิด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเป็นรอปลาระเบิดอะเอาเข้าเลยอะ
ระเบิดมันมาดิ มาควันนะ
โอ้ยเยอะเยอะใช่ไหมนะ ลองหลุมกันมาแล้ว
ยังไม่โดนแม่ง โหเบียร์
เฮียเสื่อมเสื่อมเสื่อม
Blue team wins.
เหลือหนึ่งเลยจัด
หมดเรื่องนะ